Ultraman Fighting Evolution 3。
โอเค สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผม pengushi คนเดิม เช่นเดิมไม่เคยเปลี่ยนกับเกม Ultraman Fighting Evolution ภาค 3 นะครับผมโอเค ต่อจาก part ที่แล้วเลย ที่เราเล่นเป็นอุลตร้าแมนไกอานะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นอุลตร้าแมนอากูให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับผม โอเค เพื่อให้เป็นการเสียเวลา ก็ยืดยาวเลย เฮ้ย ไม่ใช่ เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะครับผม ก็ไปเริ่มคลิปกันเลย ไป อะจึ๊บ น่ะอยู่นี่นี่เอง ไปกันเลย โอ้เริ่มมาก็เอดเลย อะไรกันเนี่ย โอ้โห ขอสัตว์ประหลาดเน้นๆนะ สักตัวหนึ่งก็ยังดี โอ้โห เปิดตัวมาอย่างเท่ แม่ ท่ามกลางสายฝน ตูม มา เฮ้ยจุ๊บนี่เลย นี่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  มาเลย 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 นี่นะทำอะไร ทำอะไร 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 โอ้ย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  อีอีโอ้ยเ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 อ้ยโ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 อ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บนะ เจ็บนะ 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 มันเจ็บนะ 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 รู้ไหม นี่นะ ใส่เขา นี่ ปัดหัว ลงไปหมอบกระแตตุ๋ยเลย จุ๊บ นี่นะ นี่ จุ๊บ ต่อด้วยท่วงท่าอีกท่าหนึ่ง นี่ โอ้โห มีลีลาเยอะ เล่นท่าเยอะด้วย มาสิ มาดิ มาสิ มาดิ โอ้โห เล่นไฟเผาอะไรอย่างงี้เลยเหรอ งั้นก็ นี่นะ ขอดาบ นี่นะ โอ้ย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 แลกกันไป แลกกันไป แลกเลือดกันไป นี่นะ โอ้ย นี่ เอ้ยจุ๊บ นี่นะ เอาดาบมาฟันเล่นเลย นี่ นี่ เข้ามาสิ เอ้ยจุ๊บ ยิงระยะใกล้ มาเลย โอ้ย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 มีงี้ด้วย มีงี้ด้วย มีงี้ด้วยเหรอ มีงี้ด้วยเหรอ โอ้ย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 สวยแล้ว โอ้ยโอ้ย โดนไหม น่าจะโดนละโดนเต็มๆโอ้ยรุนแรง โอ้ย นี่ขออีกทีหนึ่ง จัดไป โอ้โหย เดี๋ยวนี่หมุนควงสว่าน นี่นะกระโดดเตะยังมีลีลา โอ้ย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  ให้เล่นท่าบ้าง โอ้ย เฮ้ยช่วงนี้เจอเอดบ่อยมากเลยเนี่ย ไม่รู้เป็นไร ออกไปจากชีวิตฉัน เอานี่ไปกิน เฮ้ยจุ๊บ เดี๋ยวชาร์จพลังไว้ก่อน เอาของเบาๆไปกินก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะเบาหรือเปล่า เอ้ยจุ๊บ โอ้อุ้ยโอ้โห พลังคลื่นเต่า เฮ้ย พลังคลื่นเต่าทำไมแรงจังเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลย มาตัวต่อไปโอ้บาตัน แม่ คิดว่าจะเร็วมากนักเหรอเร็วมากแล้วได้เปรียบใช่ไหมโอ้ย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 เร็วมากแล้วได้เปรียบใช่ไหม มาสิ กระจุบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยมันชอบเล่นอย่างเงี้ยบาตันอ่ะมันชอบเล่นเงี้ยเนี่ยแน่น่ะทำให้เราเสียเปรียบน่ะบาตันอ่ะ บาตันชอบทำให้เราเสียเปรียบเนี่ย เออจุบอ่าฮะเออจุบอ่าฮะ อ่าฮะจะทำอะไรจะทำอะไร มาดิเออจุบควงสว่านไปทีหนึ่งหลบไม่ทันเป็นยังไงล่ะ หลบไม่ทันขัดขืน หนีไม่พ้นหนีไม่รอดหรอกเฮ้ยจุบ นี่ พุ่งเข้ามาสิ อาจ้า อาจุบ อะไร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 เล่นอะไรเล่นอะไร ไอ้จุบขอเสกดาบแป๊บหนึ่งนี่เอาดาบมาไล่แทงเล่น โอ๊ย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 เจ็บนะโอ๊ยเจ็บนะโอ๊ยเจ็บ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 นะมันเจ็บนะมันเจ็บนะ จับใส่เขาปัดทีหนึ่ง โอ้โห เก่งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มา เอ้ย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  โอ้ยเหนื่อยแล้วนะเนี่ย เมื่อไหร่จะตายสักทีเนี่ยควงสว่าน เอ้ย ปิดฉากได้เลยไหมเนี่ย ขอแบบรุนแรงเลยแล้วกัน อุ้ย รุนแรงแต่ว่าไม่ถึงกับตายตายยากตายเย็นจังเนี่ย มา เจ๊บทำไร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 แลกเลือดกันไปแลกเลือดกันไปมาโอ้ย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  มาดิโอ้ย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 โดนย้ำแล้วจังหวะนี้ กระโดด กระโดดไปทีนึงโอ้โหท่า เรามีท่าเยอะจ้ามีท่าเยอะเล่นท่าเยอะคิดว่าจะวาร์ปหนีได้แล้วไม่มีทางสลอกนี่ มาเลย จุบนี่ จัดไป เดี๋ยวขอปิดฉากอีกทีนึงแล้วกัน ย่อ สวยงาม เก๊กเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเสียฟอร์ม มาต่อไปโอ้ <laughs> อุลตร้าแมนอีกแล้ว โอ้ยขอสัตว์ประหลาดเน้นๆขอสัก 3-4 ตัวเถอะ มาอุลตร้าแมนก็เถอะ แต่ไม่เป็นไร ยังพอได้ยังพอได้อยู่โอ้ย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 เกือบละเกือบละเกือบไม่เกือบละไม่เกือบละเออจุ๊บนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วนี่อีกแล้วเอ้ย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 เฮ้ยจุ๊บ จับใส่เขาปัดลงไปทีหนึ่งโอ้โห มาสิ เฮ้ยจึ๊บหลบได้หลบได้หลบได้จะทำอะไรจะทำอะไร เอ๊ะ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 นี่นะเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยจึ๊บอ่ะ เฮ้ยจึ๊บ จึ๊บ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 นี่นะนี่ นี่นี่นะโอ้ย มีป้องกันได้เหรอป้องกันได้เหรอนี่ นี่เอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนี่นะเดี๋ยวไอ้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  ใส่เข้าอีกทีนึงปัดลง ไม่ได้กินหรอกจังหวะเนี้ยอ่าฮะ ไอ้จุ๊บ นี่ โอ้ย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 สวยแล้วโอ้ย มันจับยกอ้อ มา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 เข้ามาสิเข้ามาสินี่ขอเสกดาบแป๊บนึงนี่ขอเล่นอาวุธนะไม่โกงนะเอ้จุ๊บเอ้จุ๊บเออจุ๊บเอ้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 จุ๊บเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เฮ้ยเล่นโอ้ยเล่นเยอะเล่นเยอะ คิดว่าเล่นเยอะแล้วเก๋าเหรอนี่ มาดิมาดิ มาดิมาดินี่นะ แน่จริงก็เข้ามาเลย เออเจ็บทำอะไรโอ้ยโอ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไรยืนนิ่งๆอย่างนี้ก็สวยสิมา จับใส่เขาอีกทีนึงปัดลง แหมพุ่งเข้ามาอย่างนี้ก็โดนจับแล้วสิแล้วก็ขอเล่นให้อีกทีนึงนี่แน่ มา มา เข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาสิเอ้ยเจอเออเจอเจอเออเอ้ยเอ้ยจะทำอะไรโอ้ย มาสิโอ้ โอ้ยไม่ได้กินหรอกจังหวะนี้โอ้ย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 เจ็บ แม่เมื่อไหร่จะจบเนี่ย ปิดฉากเลยแล้วกันโอ้ย เฮ้ยจ้า ขอทดสอบลำแสงนี้หน่อยนะโอ้ยคอมโบไม่ติดแฮะจึ๊บจึ๊บ นี่นะ อย่างนี้ก็ต้อง ควงสว่าน จัดไป เฮ้ยจึ๊บโอ้ยคอมโบไม่ติดอีกแล้ว อย่างนี้ก็ต้อง สักระยะหนึ่งนะ เฮ้ยจึ๊บ มาสิ เฮ้ยติดเหรอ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 ติดงี้ก็สวยติดงี้ก็สวย ถ้าติดงี้ก็สวยสิโอ้ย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  มาเอ้ยแน่ ขอจัด สักพลังหนึ่งละกันนี่แน่ ปิดฉากเลยละกันโอ้โหยคอมโบยากจังวะเนี่ยตัวเนี้ยโอ้โหย อากู มา เหลือเวลาอีกไม่มากละเหลือเวลาอีกไม่มากเอ้ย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 โอ้โหย ป้องกัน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  โอ้ยโอ้โหย เฮ้ยใครชนะใครชนะเวลาหมดแล้วใคร โอ้โหเลือดเยอะกว่าก็ชนะกว่าเอ้ยก็ชนะก่อนนะโอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ ไม่งั้นได้แพ้แน่เลยถ้ามันรุนแรงกว่านี้เฮ้ยคำขอเป็นจริง โอ้โหย ในที่สุด มาเลยกูดอน ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ คิดถึงมากเลยกูดอน กูดอนคุง นี่แหละใส่เขาปัดลง จึ๊บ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 เข้ามาสิ แง่คิดว่ามีแส้แล้วเก๋าเหรอ เอ้ยโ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 อ้ยจะทำอะไรจะทำอะไรจะทำอะไร เออจึ๊บนี่ นี่แน่ แน่ แน่อันแน่อันแน่เออจึ๊บ ใส่เขาปัดลง โอ้โหย จึ๊บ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 ย่อ โอ้ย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 มีแส้มีแส้มีแส้แล้วเล่นหางงี้เหรอมีงี้ก็ได้เหรอทำงี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยจึ๊บ นี่ โอ้โหย นี่ นี่นะ โอ้ยโอ้ยจะทำอะไรจะทำอะไรโอ้ยจะทำอะไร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 จ๊ะจะทำอะไรจ๊ะจะทำอะไรจ๊ะจะทำอะไรจะทำอะไร เฮ้ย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 มีเวียงมีเวียงมีเวียงเหรอเวียงเหรอเวียงเหรอเวียงงี้ก็ต้องใส่เข่าปัดลง เออจึ๊บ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 จึ๊บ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 เฮ้ยมีอาวุธใช่ไหมล่ะกูดอนงั้นก็ขอเล่นอาวุธด้วยแล้วกัน เฮ้ยจึ๊บ นี่แน่โอ้ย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 โดนแส้เฮ้ยโดนเขาเฮ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเอาแต่ป้องกันสิมันไม่ดีนะ นี่ เอาแต่ป้องกันอยู่ได้เนี่ยเอ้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 ยแน่ เฮ้ยจึ๊บเอ้ย ถึงแม้เป็นอาวุธระยะใกล้แต่ของข้าไกลกว่าแล้วกันนะเฮ้ยจึ๊บ นี่ นี่นะ โอ้ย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 แซ่แซ่แซ่ต้องระวังแซ่ นี่จะทำอะไรจะทำอะไร โอ้ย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 มาสิโอ้ย เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบละเอ้ยโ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 อ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ เจ็บจังนะเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ โอ้ยคอมโบไม่มายังเก็บ stack ไม่ครบ เอ้ยเจ็บอ่ะเอ้ยเจ็บโอ้ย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 เล่นเขาเหรอเล่นเขาเหรอเล่นเขาเหรอ โอ้สู้จนจะมืดแล้วนะเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้วนะปิดฉากเลยละกันได้ไหมเนี่ยเออนี่ ย่า โอ้ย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  มา ถ้างั้นก็ต้อง ขออันนี้ละกัน ยอ เฮ้ยจึ๊บ นี่โอ้โหย เฮ้ยทีเดียวตายเลย เฮ้ยรุนแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยกะจะใช้ท่านั้นด้วย ฮะ โอ้โหย สุดยอด มาตัวต่อไป ไกอาในที่สุด มาคู่ปรับตลอดกาลแล้วก็คู่ซีตลอดกาล ตัวสุดท้ายได้แล้วสินะ part ที่แล้วเองระยำข้าคราวนี้ข้าจะระยำเองบ้าง เฮ้ยจุ๊บเนี่ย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 มาดิมาดิโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นท่าเยอะนะเราเนี่ย ท่าเยอะนะเราเนี่ยนี่ เฮ้ยจุ๊บนี่โอ้ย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 เจ็บโอ้ยเจ็บนะเจ็บนะโอ้ยโอ้ยนี่รุนแรงใช้ได้นี่เฮ้ยจุ๊บ นี่ จับใส่เขาแล้วปัดลง ขอเล่นดาบแล้วกันนะ เฮ้ยจุ๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเสกดาบแป๊บหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยให้ทันตั้งตัวก่อนสิ ขอให้ทันตั้งตัวก่อนนี่ นี่ เฮ้ยจุ๊บนี่ เป็นไง จุ๊บ เตะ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 เฮ้ยย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะเจ็บนะโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  โอ้ย งี้เหรอเล่นอย่างนี้เหรอเล่นงี้เหรอ มาเลย เฮ้ยจุ๊บนี่นะพุ่งเข้าไป อย่า เอ้ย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 โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว อย่านี่นะ มา นี่นี่ มาเลย เฮ้ยจ้าโอ้ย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 สูสีมากเลยตอนเนี้ย โอ้ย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 มีเล่นงี้มีเล่นงี้มีเล่นงี้นั่นก็งี้บ้างโอ้ยทำได้งั้นข้าก็ทำได้ เฮ้ยเฮ้ยคอมโบไม่ติดสวยแล้วเอ้ยจะสวยแล้วสวยแล้ว แต่ไม่เป็นไรนี่นะ เฮ้ยจุ๊บโอ้ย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 ขอเล่นท่าอีกเฮ้ยจุ๊บนี่ มาเลย แลกกันได้นะ แลกกัน เฮ้ยจุ๊บ นี่โอ้โหยไขแม่นกว่า จับไส้เขาปัดลงโอ้โหย โดนระยำอย่างนี้มาหลายรอบแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยสวยแล้วโอ้ มาไม่รู้ว่าจะเอาทำไม่ตายไหนแต่ระวังไว้ก่อน จะใช้ลำแสงนี่เหรอ เอาสิ เฮ้ยอุ้ยเต็มเต็มเลยอุ้ยเจ็บนะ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  เจ็บนะรู้ไหมว่ามันเจ็บ โอ้ยนี่นะ มันเจ็บนะรู้ไหม เดี๋ยว เอาพลังขึ้นเตาไปกิน เดี๋ยว ปล่อยไปเลย ย่า เฮ้ยทีเดียวตายเลยโอ้โห เฮ้ยรุนแรงมากเลยอะอากู ทีเดียวนี้ถึงกับตายเลย สุดยอด โห โอ้โห จบซะแล้วโอ้ยพึ่งมันมากเลย ใช้ท่าไม่ตายหลักๆแค่ท่าไม่ตายไม่กี่ด่านเองน่าเสียดายมากเลยโอเคครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมและเจอกัน